สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เมียฝรั่งขับรถดีมีวินัยแต่ทำไมสามีฝรั่งต้องร้องเสียงหลง ถึงเจ็ดครั้งเจ็ดหนบนเส้นทางเมืองออสซี่ที่นี่ออสเตรเลีย คลิปนี้อาจจะมีประโยชน์ต่อท่านที่ จะมาอยู่ออสเตรเลียแล้วก็อาจจะมีโอกาสได้ขับรถนะคะว่าทำไมเขา ถึงต้องร้องเสียงหลงทั้งๆที่เราก็คิดว่าเป็นเรื่องธรรมดานะคะ แต่สำหรับฝรั่งมันจะไม่ใช่เรื่องธรรมดาค่ะตามมารับชมได้เลยนะคะเราทำงานในสวนไปด้วยนะคะ ต่อจากเมื่อวานนะคะเมื่อวานเรานำเสนอไปแล้วสามครั้งนะคะ ต่อมาครั้งที่สี่นะคะครั้งที่สี่ที่สามีฝรั่งร้องเสียงหลงนี่ก็คือ มันมีป้ายหยุดนะคะป้าย stop เวลาเราขับรถไปนี่ถ้าถ้าเป็นเส้นทางรองนี่มันจะเป็นป้าย stop เนาะแต่พอไปถึงป้าย stop นี่เราไม่ได้หยุดนะคะเพราะว่าเรามองดูแล้วว่าถนนข้างหน้าน่ะมันไม่มีรถอะไรเลยเราก็เลยแบบผ่านไปโดยที่ว่าไม่หยุดนะคะ อันนี้สามีฝรั่งก็ร้องเสียงหลงเลยค่ะบอกว่าเฮ้ยเฮ้ยทำไมไม่หยุดทำไมไม่หยุดฉันก็เห็นว่าตรงที่ถนนน่ะมันว่างมากนะคะเราก็เลยไม่หยุดอันนี้เขาก็แบบอุ้ย เป็นฟืนเป็นไฟเลยนะคะหมายถึงว่าเออเป็นเรื่อง เป็นเรื่องแบบ หนักหนาเลยนะคะที่ที่เขาต้องการให้เรา ต้องการให้เราสต็อปนะคะ เป็นเรื่องหนักเลย เราก็เลยโอ้ย เรานึกว่า เรามองดูแล้วมันไม่มีรถคันไหน ที่จะมา ที่จะขับมาน่ะเราก็เลยแบบไม่สต็อป นี้เป็นครั้งที่สี่นะคะที่เขาร้องเสียงหลง ที่เขาร้องเสียงหลงแล้วก็ไม่ยินดีครั้งที่สี่ค่ะ ต่อมานะคะ ครั้งที่ห้านะคะครั้งที่ห้าที่เขาร้องเสียงหลงเนี่ยก็คืออุ้ยมีฝุ่นด้วยนะคะมีฝุ่นต่อมาครั้งที่ห้านะคะ ครั้งที่ห้าก็คือ เราไม่เปิดไฟเลี้ยวค่ะ อันนี้เราหมายถึงว่ามันก็เป็นแค่ทางเชื่อมเลนเฉยๆนะคะเราก็เลยไม่เปิดไฟเลี้ยวค่ะ หมายถึงว่ามันมีสองเลนนะคะเลนหนึ่งขับชิดซ้ายเพื่อให้คันอื่นแซง นี่นะคะมาอธิบายเพิ่มเติมที่เขาบอกว่าเราไม่เปิดไฟเลี้ยว ด้านขวานะคะก็คือมันจะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นเส้นทางที่ เราขับรถไปอย่างนี้ค่ะ พอมาถึงตรงนี้นะคะ ถึงตรงที่เขาทำกว้างๆเอาไว้นะคะ ที่เคยอธิบายไปแล้วเมื่อวานนี้นะคะ เนี่ย เขาทำกว้างๆเอาไว้ อันนี้ก็คือเป็นเส้นทางขามานะคะ ขับสวนกันอย่างนี้นะคะ เนี่ย พอมาถึงตรงนี้แซงเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราชิดซ้าย คนคนที่จะแซงก็แซงไปนะคะ เราก็ขับชิดซ้ายหรือว่าบางทีเราก็แซงเขานะคะ พอเสร็จแล้วเราไม่ได้เปิดไฟเลี้ยว เพราะว่า เนี่ยตรงนี้นี่เราจะมามาสู่เส้นทางที่ว่าวิ่งทางเดียวแล้วนะคะ เพราะว่าแซงกันเรียบร้อยแล้ว พอมาถึงตรงนี้เนี่ย เราไม่ได้เปิดไฟเลี้ยวขวานะคะ เพราะว่า เพราะว่าเราเห็นว่ารถทางข้างหลังนี่มันไม่มี แล้วแล้วมันก็แค่มาเชื่อมกับถนนที่เราจะขับต่อไปเฉยๆ เราก็เลยไม่ได้เปิดไฟเลี้ยวขวานะคะ นี่แหละเขาก็ร้องเสียงหลงเลยนะคะ จะมีรถไม่มีรถข้างหลังก็ต้องเปิดนะคะ ฝรั่งเขาเป็นคนที่มีวินัยมากเลยค่ะ อันนี้เป็นครั้งที่ห้าที่เขาร้องเสียงหลงนะคะ ต่อมา ครั้งที่หกนะคะ ที่เขาร้องเสียงหลงเนี่ย คือ เราเกือบไปชนท้ายเขานะคะ สาเหตุจาก สาเหตุจากว่าหลังจากที่เราขับรถมานานๆนะคะ หลังจากที่เราขับรถมาสามชั่วโมงแล้ว เราก็เลยเข้าห้องน้ำกันค่ะ พอเข้าห้องน้ำเสร็จแล้วตอนที่ออกมานะคะ ตอนที่ออกมา จาก จากจุดที่เข้าห้องน้ำนะคะ เราก็มาต่อท้ายรถอีกคันค่ะ เรามาจอดต่อท้ายรถอีกคันนะคะ เพื่อที่ว่าเราจะเลี้ยวซ้ายออกนะคะ พอมา พอมาจอดต่อท้ายรถอีกคันเนี่ย ความที่ว่ามันต้องรอนานหน่อยนะคะ มันต้องรอรถให้มันว่างให้ถนนว่างนานหน่อยนะคะ หลายหลายนาทีอยู่นะคะสองสามนาทีสี่นาทีห้านาทีโน้นนะ คือคือว่าก็ก็นานพอสมควรนะคะ เราเลยลืมลืมไปว่าเรากำลังต่อท้ายรถคนอื่นอยู่ พอเราเห็นว่าตรงถนนมันว่างพอที่จะเลี้ยวซ้ายแล้วนะคะ เราก็เลยแบบเหยียบเหยียบเต็มที่เลยเร่งเพื่อที่จะออกจากมุมนั้นนะคะ มันก็เลยจะไปชนท้ายรถคันข้างหน้านะคะ เพราะว่าคันข้างหน้าเขายังเขายังไม่ได้เคลื่อนตัวเองออกไป โอ้ยสามีเราร้องเสียงหลงเลยเราก็เลยแบบโอ้ เหยียบเบรกทันอยู่นะคะ แค่แค่เกือบชนนะคะ เหยียบเบรกไว้ทันอยู่ค่ะ อันนี้เป็นครั้งที่หกนะคะ หลังจากขับรถที่ทรหดอดทนมานานแล้วเราก็เลยมาพักที่โรงแรมแห่งหนึ่งค่ะ อาหารนี้เราก็เตรียมมาจากบ้านนะคะ เพราะว่าในต่างประเทศนี่มันไม่สะดวกในการไปซื้ออาหารนะคะ เขาขับรถไหมพี่น้องเขาขับรถร้อยสี่สิบก็ถึงนะคะ หมายถึงว่าช่วงแซง แต่โดยทั่วๆไปก็ขับประมาณ ร้อยสิบห้า ร้อยยี่สิบ โดยทั่วๆไปนะคะ ไม่เกินนี้นะคะ เกินเฉพาะช่วงแซง แต่ด้วยความที่ว่าฝนมันตกด้วยนะคะ เราก็เลยต้องขับแบบช้าลงอยู่นะคะ ฝนตกหนักพอสมควรนะคะ บางช่วง ตอนเช้าแล้วมาเดินทางกันต่อไปเลยค่ะ เจอรถไฟบรรทุกหินแร่นะคะ มีขนาดยาวมากเป็นกิโลสองกิโลเลยค่ะ แล้วเราก็จะเล่าถึงเหตุการณ์ที่สามีฝรั่งร้องเสียงหลงครั้งที่เจ็ด Really long, maybe two kilometers. Wow. I am really good person. Really nice to your wife. นี่นะคะเป็น รถไฟ ครั้งที่เจ็ดนี้ที่เขาร้องเสียงหลงนี่ก็เพราะว่า บนถนนบรูซไฮเวย์ เอ วัน เนี่ยมันก็มีทิวทัศน์ที่สวยงามมากนะคะ เราเองก็เลยแบบอยากจะหยุดนะคะ แต่ว่า มัน มันหาที่หยุดยากนะคะ หยุดรถนะคะ จอดรถที่จะชมความงามของท้องถนนนะคะ เพราะอะไรเราถึงอยากจะหยุดรถเพื่อชมความงามในบางช่วงของท้องถนนนะคะ เพราะว่า เพราะว่าบางช่วงถนนนี่เขาก็ตัด ตัด ผ่าน เขาเตี้ยๆอย่างนี้นะคะ เขาเตี้ยๆที่ว่ามัน มันมีหินสีแดงอะไรอย่างนี้เราก็อยากจะหยุดรถอย่างนี้นะคะ แต่เราก็ไม่ได้หยุดนะคะ เพราะว่ารถมาด้านหลังเขาก็ขับเร็วเร็ว แม้แต่เรานี่เวลาได้ขับก็ขับร้อยขึ้นนะคะ เพราะว่าเขาต้องขับอย่างนั้นเนาะ แล้วทีนี้ เราก็เห็นรถบางคันเขาก็หยุดอยู่นะคะ ไม่ใช่ว่าไม่ไม่มีรถคันไหนหยุดเลย แต่มันจะมีป้ายบอกเอาไว้นะคะว่า stopping bay หมายถึงว่าให้หยุดได้ แต่ตรง stopping bay เนี่ยบางทีเราก็เห็นว่ามันไม่สวยสักเท่าไหร่ แต่มุมไหนที่สวยๆนะเราก็อยากจะจอดอย่างนี้นะคะ แล้วก็มาถึงมุมนึง มันเป็น emergency stopping bay นะคะ ที่จอดฉุกเฉินอย่างนี้ อุ้ยมันสวยเรามองทิวทัศน์รอบด้านแล้วมันได้เลยนะคะ เราก็เลยขับรถ ตีไฟเลี้ยวซ้ายเลยค่ะ เตรียมตัวที่จะจอดที่ Emergency Stopping Bay นะคะ แล้วเราก็ตีไฟเลี้ยวซ้ายแล้วก็เข้าไปจอดนะคะ พอจอดเสร็จปุ๊บ เนี่ย แกก็เลยบอกว่า ทำไมต้องมาจอดตรงนี้ เราก็บอกว่าอ้าวฉันอยากจะจอดชื่นชมได้ถ่ายรูปซะหน่อย เขาก็บอกว่ารถคุณไม่ได้เป็นอะไรอ่ะทำไมจะต้องมาจอดอย่างนี้นะคะ แกก็เสียงหลงขึ้นมาเลยค่ะ อันนี้ก็คือมาเล่าสู่กันฟังนะคะ เราก็เลยต้องได้ขับออกมานะคะ จริงๆแล้วเราก็ว่ามันน่าจะจอดได้อยู่นะคะ เพราะว่าอย่างน้อยๆเนี่ยมันมันก็ทำให้เราจอดฉุกเฉินกันอยู่นะคะ ไม่ใช่ว่าไม่ให้จอด แต่ความที่ว่าเขาเขาตรงนะคะ เขาตรง จะจอดก็ต่อเมื่อรถเสียอย่างนี้นะคะ รถเกิดอุบัติเหตุ รถยางรั่ว รถเดินทางต่อไปไม่ได้อย่างนี้นะคะ รถของเราขับต่อไปไม่ได้ถึงจะจอด แต่ถ้ารถปกติเนี่ยไม่ยอมให้เราจอดนะคะ เราก็เลยไม่ได้ภาพสวยๆบนบนทางด่วนเลยค่ะ อันนี้ก็เล่าสู่กันฟังนะคะ สวัสดีค่ะ
อือฮึ